ถามยับยับนิดนึงแล้วกัน มีเรื่องไหนที่แบบคำถามมาข้อนี้ปุ๊บเรามั่นใจตอบได้เลยน้องพิมพ์
น่าจะไม่พ้นของกินมั้งน่าจะนะ
เออ
ผมว่าผมว่าถามเกี่ยวกับพี่เอก Heartrocker น่าจะตอบได้หมด
ขนาดนั้น
จัดไปเลยแล้วกันนะครับผมกับคำถามเซตนี้นะครับ ดู keyword กันครับ สภาผู้ชมเลือกหน่อยครับ ว่าควรจะเล่นอะไรดีระหว่างกฎหมายไทยหรือ Heartrocker ครับ
เย้เย้
ขอร้องเลย
สภาผู้ชมฮะ น่าจะเห็นใจทีเดียวเลือก Heartrocker มาให้ครับ
เย้
เอาล่ะถ้าพิมพ์ตอบผิดนี่ก็เฮียแล้ว
ในโพยของผมนี่เขียนเอาไว้ว่าให้ทั้งสองคนพูดถึงพี่เอก Heartrocker หน่อยครับ เขาเป็นใครฮะ ผมให้พื้นที่ตรงนี้บอกเล่าหน่อย
ก็ เป็นเป็นนัก cast เกมค่ะที่อ่อนโยนเก่งภาษาอังกฤษน่ารักนะคะ <laughs> อ่อนโยนเป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชนเป็นคน positive ค่ะ
อ่าไม่แน่ใจว่าเสียงนี้จะไปถึงพี่เอกหรือไม่นะครับ ถ้าพูดได้หนึ่งประโยคจะบอกเขาว่าอะไรครับ
รักพี่เอกนะคะ
โอ้ย
เขินอะ
แฮชแท็กแต่งเกิดขึ้นแล้วนะฮะ
อ่ะถามพี่คิมหน่อย คุณพี่เอก Heartrocker นี่เขาเป็นใครครับผม
เขาเป็นเพื่อนผมนะ
<laughs> ใช่
นะครับเขาเป็นเพื่อนผมที่เรารู้จักกันมาเกือบแปดปีแล้วนะครับเก่งแล้วก็ไม่ไม่มีความเขาเรียกว่าย่อท้อต่อสิ่งที่เป็นปัญหาหรืออะไรก็ตามเรารู้สึกว่าเราภูมิใจที่เขามาได้ขนาดนี้แล้วก็มาได้ไกลแบบมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะนึกถึง caster เกมสักคนหนึ่งที่แบบเทพๆเก่งๆเจ๋งๆยังไงก็ยังนึกถึง Heartrocker เสมอครับผม
เป็นนัก cast เกมสมบัติของชาติอะต้องว่ากันอย่างนี้นะครับผม
ใช่
ใช่
ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ผมพูดนี้จะไปถึงพี่เอกหรือเปล่านะ แต่ถ้าเป็นไปได้มาสักตอนเถอะครับพี่เอกครับ ขอละครับผม ขอกันอย่างนี้เลย เราไปดูกันดีกว่าคำถามนี้จะเป็นคำถามอะไร แน่นอนสี่ step เป็นคำถามเรียงลำดับนะครับผม ดังนั้นแล้วคำถามก็คือ จงเรียงลำดับเกมที่พี่เอก Heartrocker ได้เล่นไว้ในช่อง YouTube ของเขา
อ๋อ
จาก
ว้าว
จากคลิปที่เก่าที่สุดไปจนถึงใหม่
ว้าว
หมาแล้ว
ที่สุด สาม อันดับแรก
ว้าว
สี่ตัวเลือกครับ เรียง สาม อันดับแรกจากเก่าสุดไปใหม่สุดครับ
อืม อื้อหือมันใกล้ใกล้กันมากอะพี่คิมได้ปะ
ผมไม่บอกครับผมไม่บอก
เออ คุณคุณมั่นใจนะว่าคุณจะถามคำถามข้อนี้
เฮ้ยถ้าเกิดพี่คิมได้อะพิมยอมโยนนะพิมแบบไม่อยากตอบผิดอะเออพิมพูดเลยนะว่าพิมเป็นคนไม่เล่นเกมแต่ว่าพิมดูพี่เอกแต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่าดูทุกเกมนึกออกใช่ปะแล้วทีเนี้ยเราเวลาเราดูอะเราก็ไม่ค่อยได้จำอะ
สบาย
<laughs> ว่าอันไหนมันมาก่อนมาหลังอะ
เอาแล
ผมนี่เสีย้ผิดสูงมากเลยนะ
ว
ดีทอยอะพิมว่าน่าจะหลังโฮมกับสตาร์ดิวเพราะว่าตอนนั้นจำได้ว่าตื่นมาดูพี่แกทุกเช้าเลย
อืม โอ้โหตัวจริง
อ่า
ไม่มั่นใจเลยจริงๆไม่
เอาเอางี้เอางี้เอางี้ถามพี่เอกสิลองถามพี่เอกสิพี่เอกได้ให้คำตอบว่าอะไรหยิบพี่เอกขึ้นมาจากลาวาถามตอนนี้เลยฮะ
เออ สแตนสแตนดี้พี่เอกเนี่ยนะ
มามามาอ่ะลองลองถามเขาดูฮะลองถามเขาดูฮะ
ลองลองถามก็ดู
อ่าเผื่อจะได้คำตอบไง
พิมพ์โยนหรือกันพิมพ์ยอมแพ้
ดังนั้นโยนไปหาพี่คิมนะครับผม พี่คิมจะต้องเล่นในคำถามข้อนี้นะฮะ และโยนกลับไม่ได้
คือ
พิมพ์ว่าพี่คิมอะรู้ พิมพ์ว่าพิมพ์มั่นใจ
ยากครับ วิธีง่ายสุดคือต้องมานั่งนึกว่าปีที่เกมออกอะมันคือ
ใช
ปีไหน่ แต่ว่ามันก็อาจจะมีช่วงที่มันแบบว่าสลับหรือสับกันยังไงก็ตัด Death Stranding ทิ้งอันสุดท้ายแน่นอนเพราะว่า
อ่า
Death Stranding มันล่าสุดแล้วในบรรดาสามเกมนี้ทั้งหมดทีนี้ประเด็นมันคือ
ครับ
Stardew Valley เนี่ยถ้าจำไม่ผิดมันจะมีเกมอีกเกมหนึ่งที่มันมาคู่กันถ้าผมจำไม่ผิดนะ Stardew Valley มันจะมาคู่กับเกม Walking Dead ป่ะผมไม่ชัวร์เหมือนกันในจังหวะที่มันเล่นเกมตรงนั้นอยู่เนี่ยเท่าที่ผมจำได้คือมันยังไม่มีเกมที่เป็นตระกูลเกมผีอะเข้ามาแล้วด้วยความที่เอกเป็นคนที่เล่นเกมผีน้อยด้วย Home Sweet Home เนี่ยน่าจะยังไม่ใช่ตัวเลือกที่ถูกเล่นในจังหวะที่เล่นกับ Stardew Valley ก็เลยคิดว่า
ผม
Stardew เนี่ยน่าจะเป็นเกมแรกก็ต้องดูว่า Home Sweet Home หรือว่า Detroit Become Human เกมไหนเป็นเกม แรกทั้งสองเกมนี้เอกเล่น demo ทั้งคู่
เอาละ
ค่อนข้างยาก
แต่ก็บอกว่าความยากนี้นะครับผมก็มาพร้อมกับความคุ้มค่านะ เพราะตอบถูกนี่คือสี่ step ก็คือตอบทีเดียวไปเกือบครึ่งจอ แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งน่าสนใจมากบอกว่าต่อให้เอาพี่เอกมาตอบเองเขาก็ตอบไม่ได้หรอกฮะ
<laughs> กูก็ว่ากันละเออ
ครับผม
โอเคผมคิดว่าผมตอบผมตอบละ Stardew Valley ครับเกมแรกเกมที่สองเป็น Home Sweet Home ครับ
และเกมที่สามครับ
เอ่อ Detroit Become Human ครับ
ใช่ไหมนะ มันใช่หรือเปล่า เป็นคำตอบที่
โอ้ ถูกละ
และจากการวิเคราะห์อันยาวนานครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วครับ
โอ้
สุด
โห
โหพี่คิมพี่โคตรหล่ออ่ะบอกงี้
โอ้โห
ดังนั้นแล้ว
สุดยอดมากพี่คิม
โอ้โห นะครับ นอกเหนือจากตอบถูกและได้สี่ step แล้วนะฮะ ยังได้รับตำแหน่งแฟนพันธุ์แท้พี่เอก Heartrocker เพิ่มไปด้วยอีกหนึ่งตำแหน่งครับผม
ผมครับผมครับ
เอาถ้วยไปเลยครับผม
ผมครับผมครับ
สนับสนุนโดย Oversea Interfruits